สวัสดีครับผมวันนี้มันจะมาเล่นเกมนะรื้อฟื้นกันหน่อยเว้ยหลายวันหลายเดือนแล้วไม่ได้เล่นแอปเนี่ยวันนี้เรามาหยอกเด็กนักเรียนกันดีกว่า ไปดีกว่า เรามาดูซิว่าจะมีใครจำป๊งได้หรือเปล่านะครับ จากช่องเก่าโดนบินโดนแบนถาวร อืม อยากได้แบบเป็นแบบเอ่อรุ่นประมาณสักยี่สิบขึ้นไปอ่ะแบบนี้อ่ะ ไม่มีใครจำผมได้เลย แชทไม่มีใครจำผมได้เลย เอาไงดีอ่ะเขาไม่ได้รู้จักผมหรอป่งป่งนะ ดังใน TikTok น่ะ ลองใหม่ ต่อ
กูจะชอบใครไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปเถอะ
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตีมันเนี่ยพี่
stream ครับ stream รู้จักไหม
ไม่รู้จัก
หรือเปล่าไม่รู้
หนึ่งสอง สาม
คนทำใครวะ
สี่
อุ้ย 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 อะไร คนที่ stream เกมอะ ป่งป้องอะพี่ป่งป้องอะ
แดนเซอร์ เย้
ใครวะโอ้ยมันใคร
เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงบอก
คนกระป๋องอะ
บอกเพื่อนก่อนบอกเพื่อนก่อนใครเขาเขาถามอ่ะ
กระป๋องไหนวะ